ธาตุพระเสาร์เผาไหม้แต่ไร้แสง ความรุนแรงร้อนรุ่มดังสุมขอน เปรียบเพลิงดุระอุไอยิ่งไฟฟอน เป็นความร้อนเกิดจากแรงแสงระวี ทศทิสาหรดีมีที่มั่น พวกต้องทันซ่องโจรคอยปล้นจี้ กรรมกรจรจัดพัสดี ซื้อขายที่กสิกรรมทำสีรา อารมณ์ซ่านพลาดพลาดหวาดวิตก ระแวงวกมุทรุดุหนักหนา ถึงคราวอ่อนผ่อนเรื่อยทำเฉยชา ไม่นึกหาเหตุผลทั้งต้นปลาย การพนันขันต่อชอบก่อเหตุ มักอาเพศเสื่อมประสาทไม่ขาดหาย โรคประจำรำไส้ในร่างกาย รู้เชิงชายถึงขั้นอันธพาล ทิศผิวดำขำขันฟันเขยิน จะยืนเดินแข็งกร้าวดูห้าวหาญ เป็นคู่มิตรชิดราหูอยู่ชั่วกาล กับอังคารควรระวังเขาชิงชัง อีกพระศุกร์นั้นเป็นคู่ศัตรูเก่า พบกันเข้ามักเกิดยุ่งไม่สูงสิง คู่สมพลกับพระพุธสุดดีจริง สุริสิงห์เป็นคู่ธาตุแสนอาจองค์ ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในรอบปี หกแปด นี้นั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่ต้องเตรียมตัวเป็นอย่างมาก เพราะดาวพฤหัสบดีก็จะทยอยโคจรย้ายออกจากภพเรือนปัตนิ อีกทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูก็กำลังจะโคจรย้ายออกในช่วงประมาณ สองสาม เดือนต่อจากนี้ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น เท่าที่ทราบกันมา ก็คือดาวพระราหูที่โคจรสถิตเป็นห้าแก่รักที่ภพเรือนปุตตะมาตั้งแต่ปลายปี หกหก นั้น ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์พินทุบาท แต่ก็ยังดีที่มีการโยกเกณฑ์จากดาวพฤหัสบดีที่ภพเรือนปัตนิ ก็ถือว่ามีดาวสุภเคราะห์โยกเกณฑ์ถึง จึงทำให้ดาวพระราหู ที่สำแดงเดชในภพเรือนปุตตะ ไม่ค่อยจะกระทบกับชาวพิจิกเท่าใดนัก ทั้งในเรื่องของการเงิน การเสี่ยงโชค ในเรื่องของหุ้นส่วนของเจ้าชะตานั้น ก็ยังถือว่าให้คุณูปการกับชาวพิจิกอยู่พอสมควร อันว่าดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนามาตั้งแต่กลางปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานั้น ก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่ามีหุ้นส่วน และมี offer จากคนที่เป็นคู่ครองคนรักคนที่เป็นหุ้นส่วนในกิจการการงานอยู่พอสมควร แต่ดาวพระเคราะห์ที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ของชาวพิจิกในปี หกแปด นี้นั้น ก็น่าจะเป็นดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูก็โคจรสถิตในภพเรือนอริ มาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ก็ถือว่าสำแดงเดชให้กับชาวพิจิกอยู่มาก ซึ่งในวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้นั้น ดาวมฤตยูก็ค่อนข้างจะเดินเป็นปกติ และจะโคจรสถิตย้ายที่ภพเรือนปัตตนิประมาณกลางมีนาคมเป็นต้นไปนั้น ก็ถือว่าดาวมฤตยูก็จะเล็งลัคนาและกลุ่มภพเรือนปัตตนิของชาวพิจิกไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งดาวมฤตยูที่เล็งลัคนานั้น ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก ก็ถือว่าเป็นห่วงระยะเวลาที่ดาวมฤตยูเล็งลัคนานั้น ในเรื่องของการประคับประคองดูแลความสัมพันธ์ อีกทั้งในเรื่องของการไวไฟ ทั้งความรักความสัมพันธ์ อารมณ์ทางเพศ ก็ต้องระวังในเรื่องของการผิดฝาผิดตัว ดังคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า มีคู่ผิดคิดจนตัวตาย ปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลาย ซึ่งดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนินั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนตรงกันข้ามที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หากดวงชะตาท่านใดที่มีคู่ครอง และยังประสานความรักความสัมพันธ์กันได้อยู่นั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของความผันผวน การแปรเปลี่ยนซึ่งอารมณ์ความหงุดหงิด และการแปรเปลี่ยนในสภาพจิตใจของเจ้าชะตา อีกทั้งดาวมฤตยูที่สถิตในภพเรือนนี้นั้น การมีปฏิสัมพันธ์หรือการเข้าหาผู้คน หรือคนที่จรเข้ามาในชีวิตของเจ้าชะตานั้น ก็ต้องดูใจกันให้นานๆ ทั้งการศึกษาภูมิหลังของชีวิต อีกทั้งดาวมฤตยูที่สำแดงเดชในภพเรือนปัตตนิ ก็ยังต้องเป็นภพเรือนที่ต้องระวังในเรื่องของสัญญา การเกิดคู่พิพาทคู่กรณี ทั้งการทำนิติกรรม ทั้งในเรื่องของข้อตกลงเอกสาร ตลอดจนถึงอำนาจมืดคนมีอิทธิพลคนมีสี ก็ถือว่าเป็นห่วงระยะเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของคดีความ การขึ้นโลงขึ้นศาลฟ้องร้องกัน ซึ่งดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาชาวพิจิก ในห้วงระยะเวลาเดือนมีนาคมและเมษายนนั้น เดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีก็จะจรตกภพเสียในภพมรณะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาท ซึ่งดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีนั้นอ่อนกำลัง ซึ่งตกภพเรือนมรณะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวพิจิกนั้น ก็ถือว่าต้องระแวดระวังเป็นสองเท่า เพราะดาวพฤหัสบดี ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย หากปีไหนที่ดาวพฤหัสบดีตกภพเรือนที่เสียนั้น ก็ต้องเป็นปีที่ต้องประคับประคอง และแสวงหาภูมิคุ้มกัน ซึ่งอันเป็นสิ่งที่ป้องกันเพศภัยและพยันอันตราย ในทุกๆวิถีทาง แต่ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าตกภพเสียอยู่ประมาณถึงเดือนตุลาคม ซึ่งก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีในปีหกแปดนี้นั้น ก็จะโคจรสถิตเดินเสริฐ และเดินเร็วเป็นปกติ ก็ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมของปีหกแปดนี้นั้น ดาวพฤหัสบดีก็จะเดินเสริฐที่ภพเรือนสุภะที่ราศีกรกฎ ก็ถือว่าได้มาตรฐานเป็นธรรมเกณฑ์ และดาวพฤหัสบดีก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจ ซึ่งก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีในช่วงประมาณปลายปีนั้น ก็ถือว่าให้คุณกับชาวพิจิกเป็นอย่างมาก และในช่วงเดือนมีนาคมตลอดจนถึงเมษายนนั้น ดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ และเป็นดาวเจ้าเรือนตนุของชาวพิจิกนั้น ก็คือดาวพระอังคาร ซึ่งในห้วงระยะเวลาเดือนกุมภาพันธ์ ก็ถือว่าดาวพระอังคารก็ยังพักองศากันอยู่ ซึ่งดาวพระอังคารจะกลับมาเดินเป็นปกติ และจะหยุดพักองศานั้น ก็ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ถือว่าในห้วงระยะเวลาเดือนมีนาคมนั้น ก็จะกลับมาเดินปกติ แต่ดาวพระอังคารที่ถือว่าตกเกณฑ์พินทุบาทในภพเรือนมรณะ ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการสูญเสีย การกระทบกระทั่ง อีกทั้งในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ การพูดคุย การเจรจา การสร้างปัญหาและการสร้างภาระให้กับดวงชะตา ก็ต้องระวังทั้งในเรื่องของสุขภาวะอนามัยอุบัติเหตุ เพราะดาวพระอังคารที่ตกภพมรณะเป็นแปดแก่ลัคนานั้น ก็ถือว่าปลายกุมภาพันธ์ก็ยังพักองศากันอยู่ ก็คือดาวที่อ่อนกำลัง และเดินช้าเป็นปกติ ซึ่งเดือนมีนาคม ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคอง ทั้งในเรื่องสุขภาวะจิต สภาวะกาย ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องหลีกเล้นทั้งในเรื่องของความทุกข์ การแสวงหาสิ่งที่อิ่มเอิบใจ และสร้างความปลอดโปร่งให้กับดวงชะตาของชีวิต ซึ่งดาวพระอังคารก็จะโคจรสถิตย้ายในวันที่ สาม เมษายน ซึ่งก็ถือว่าเดือนเมษายนนั้น พระอังคารก็มีตำแหน่งเป็นกีตะอุดมเกณฑ์ ก็ถือว่าพระอังคารก็เริ่มที่จะมีเกณฑ์ที่ดี อีกทั้งดาวพระอังคาร ที่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์นั้น ก็น่าจะส่งผลดีที่เป็นกีตะอุดมในช่วงเดือนเมษาและเดือนพฤษภาเป็นต้นไป และในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นั้น ดาวพระเคราะห์ ที่ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ และถือว่าเป็นดาวใหญ่ ก็คือดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์ ที่โคจรสถิตในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งหากดูตามปฏิทินโหรนิรายณราหิรี ตามแบบฉบับของวิถีโคจรของดาราศาสตร์ และอิงตามหลักของนาซานั้น ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ ก็ถือว่าเดินเสริฐ และโคจรสถิต ในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคม ซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งเรือนสหัชชะ และเรือนพันธุ ถือว่าเป็นภพเรือนที่มีความสำคัญกับชาวพิจิก ซึ่งหากตรวจดูตามหลักวิชาการของโหราศาสตร์ไทยนั้น ดาวพระเสาร์ที่เป็นห้าแก่ลัคนา ที่สถิตในภพเรือนปุตตะนั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทเช่นกัน ก็ถือว่าแสดงฤทธิ์แสดงเดช ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวพันทั้งในเรื่องของเครือญาติ ครอบครัว คนใกล้ชิดตลอดจนถึงการเดินทาง ซึ่งดาวพระเสาร์เบียนภพเรือนปุตตะ ทั้งปี หกแปด ปี หกเก้า และปี เจ็ดสิบ นั้น ถือว่าเป็นปีในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ เพราะภพเรือนปุตตะ แสดงถึงความรัก การดูแลจัดการลูกหลานบริวารญาติมิตร อีกทั้งแสดงในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การศึกษา และสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในดวงชะตา อีกทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็คือดาวพระเสาร์นั้น ก็ถือว่าตรีโกณถึงลัคนาที่ภพเรือนที่ห้า ก็ถือว่ากระทบกับลัคนา ทั้งในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆ ทั้งสิ่งที่เป็นความมั่นคง การลงหลักปักฐาน การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย ตลอดจนถึงการปรับเปลี่ยนการริเริ่มในกิจการการงานอาชีพ ซึ่งดาวพระเสาร์ที่จะสถิตในภพเรือนปุตตะไปอีกสองปีกว่าๆนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายถ่ายเท ทั้งกิจการตำแหน่งแห่งที่ อีกทั้งเป็นปีที่จะได้พบปะสังคม การเข้าหาผู้คนในมิติใหม่ๆ ซึ่งก็เป็นภพเรือนที่แสดงในเรื่องของการศึกษา การผจญภัยและการจรไปในที่ต่างๆ ก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของการแสวงหาองค์ความรู้ การพัฒนาความรู้ การพัฒนาสรรพวิชา สมรรถนะในการเรียนรู้ การศึกษาและการต่อยอดในวิชาชีพของตน ซึ่งก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยนโยกย้ายกิจการตำแหน่งหน้าที่ อีกทั้งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และสนธิกับดาวพระราหูที่จะเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงประมาณกลางปีไปนั้น ก็แสดงถึงในเรื่องของการลงหลักปักฐาน ทั้งการให้ความสำคัญกับครอบครัวคนรัก ก็มีโอกาสในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อ การต่อยอด การสร้างการเสริมในอสังหาริมทรัพย์ ทั้งทรัพย์ในดินสินในน้ำ การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนต่างๆ เพราะดาวพระราหูที่จะเป็นเกษตรในภพเรือนพันธุ และเป็นราศีธาตุลมที่ราศีกุมนั้น ก็แสดงถึงภพเรือนที่มีความรวดเร็ว ทั้งการยักย้ายการถ่ายเท การเข้าออกในเรื่องของรายรับรายจ่าย อีกทั้งดาวพระราหูกระตุ้นภพเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนตนุของดาวเสาร์ที่ไปสถิตที่ภพเรือนปุตตะนั้น ก็มีโอกาสทั้งในเรื่องของการจับจ่าย การซื้อขาย ทั้งสิ่งที่ตนเองปรารถนา สิ่งที่อยากได้ ก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ที่จะตกเกณฑ์ภพเรือนมรณะที่เป็นเกณฑ์พินทุบาทนั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่ต้องรอบคอบ ทั้งในเรื่องของการจำนอง การจำนำ การกู้ยืม การใช้เครดิตสร้างหนี้สิน และการผ่อนผันผ่อนปลนผ่อนส่ง ซึ่งอาจจะกระทบในเรื่องของการวนรูปในทางการเงินได้ เพราะดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการลงทุน สิ่งที่ตนเองมีแนวคิดใหม่ๆ ทั้งลงทุนในเรื่องของครอบครัว การศึกษา ตลอดจนถึงทรัพย์ในดินสินในน้ำ การแสวงหาทรัพย์สิน สลิงคารทั้งหลายนั้น ก็ถือว่าจะเป็นปีที่ชาวพิจิก จะให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของครอบครัว การแสวงหาที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง แต่ดาวพระเสาร์ ที่เข้าเกณฑ์พินทุบาทในภพเรือนที่ห้า และตรีโกณถึงลัคนา อีกทั้งดาวมฤตยูก็สำแดงเดชเล็งลัคนาหากสิ่งอันใดที่ตั้งอยู่ในความประมาท และไม่ถี่ถ้วนในเรื่องของการจัดการ การดูแลการบริหารจัดการซึ่งบัญชีทรัพย์สิน การนิติกรรมสัญญาในเรื่องเอกสารธุรกรรมต่างๆนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการล้มละลาย การเกิดคดีความในทางการเงิน ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองห้าเจ็ดสี่ นั้น ถือว่าเป็นปีที่ลุ่มๆดอนๆ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เพราะดาวมฤตยู ถ้ารู้เกียรติศัพท์และอานุภาพของดาวมฤตยูนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวที่คอยกลั่นแกล้ง เป็นดาวแห่งภัยอาเพศ แสดงถึงความผันผวนการแปรเปลี่ยนสภาพ ตลอดจนถึงการพลิกกับตาลปัตร ซึ่งอันหาความแน่นอนและความเป็นปกติวิสัยไม่ได้ อันสมญานามกับชื่อมฤตยูที่รู้กัน ซึ่งดาวมฤตยูที่โคจรสถิต ในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพเรือนปัตนิของชาวพิจิกนั้น ก็ถือว่าเป็นรอบ แปดสิบสี่ ปี ที่ดาวมฤตยูโคจรสถิตบนรอบมาอยู่ที่ภพเรือนนี้ ก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตแตกอยู่พอสมควร ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระแวดระวังในเรื่องของการแตกหักการขาดสะบั้น อีกทั้งคนที่มีอิทธิพล ทั้งการค้าขายการติดต่อธุรกิจ และมีส่วนได้เสียกับเจ้าชะตานั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงปีที่ต้องรอบคอบ และควรมีที่ปรึกษาในกิจการตำแหน่งหน้าที่ ตลอดจนถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักความใคร่ แต่ซึ่งดาวมฤตยูก็ถือว่าให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษ ชาวลัคนาราศีพิจิก ก็ต้องตรวจดูดวงชะตา และการวางลัคนาของตน หากชาวลัคนาราศีพิจิก อันว่าลัคนาสถิตที่ราศีพิจิก และหากดาวมฤตยูเป็นอาศีติธาตุ หรือมาจากราศีธาตุดิน หรือราศีธาตุน้ำในดวงชะตาเดิมนั้น ก็ถือว่าเป็นปีที่ดาวมฤตยูจะให้คุณ ทั้งในเรื่องของการเดินทางไกล การข้ามน้ำข้ามทะเล การติดต่อการประสานงาน ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนแดนไกล ทั้งต่างชาติต่างภาษา อีกทั้งดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นั้น ก็ยังแสดงในเรื่องของคู่ครองคนรัก ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวพระราหู จะเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนพันธุ ก็ประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป และในช่วงปลายมีนาคมนี้นั้น ดาวพระเสาร์ ก็จะสถิตเป็นเกณฑ์พินทุบาทที่ภพเรือนปุตตะ ก็ถือว่าตรีโกณถึงลัค ก็ถือว่ามีโอกาสทั้งในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การริเริ่ม การต่อเติม การสร้าง การเสริม การรีโนเวท ก็มีโอกาสทั้งในบริบทของชีวิต ทั้งเรื่องส่วนตัว ทั้งเรื่องของครอบครัว การบริหารกิจการหน้าที่คนรักคู่ครอง ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ ก็สำแดงเดชในภพนี้อยู่พอสมควร ทั้งในเรื่องของความจริงจัง ความเอาจริงเอาจัง ความขมักเขม้น ก็ถือว่าดาวเสาร์ที่จะโคจรสถิต ในภพเรือนปุตตะ ในช่วง สองสาม เดือนแรกนั้น ก็น่าจะเป็นห่วงในการเข็นครกขึ้นภูเขา ก็น่าจะเหนื่อยจะท้อกันอยู่สักพัก แต่ดาวพระเสาร์ก็ให้คุณประโยชน์ ที่ก่อเกิดซึ่งในสิ่งที่เกิดจากความลำบาก การฝ่าฟันอุปสรรค ก็ถือว่าราบผลที่เกิดจากพระเสาร์อันเป็นที่ประจักษ์ภายหลังนั้น ก็ถือว่าทำให้คนหลายๆคนประสบความสำเร็จกันมามาก ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่าน และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตราย เพศภัยพยันอันตรายต่างๆ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ อริราชศัตรูทั้งหลายที่เข้ามากล้ามกราย และเบียดเบียนเบียดบังเจ้าชะตานั้น ก็ขอให้มารายหายสิ้น และขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น สมบูรณ์พูนผลไปด้วยโภคทรัพย์ ความร่ำรวยความมั่งมี และเจริญก้าวหน้าในกิจการการงานหน้าที่ตำแหน่งแห่งที่ของตน และขอให้เป็นปีที่ก่อเกิดแต่ความสิริมงคล และเจริญไปด้วยอายุ เจริญไปด้วยปัญญา และแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน ทุกที่วาราตรีกาล ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงมีแต่ความโชคดีทุกๆท่าน ทั้งตลอดปี และตลอดไป ขอบพระคุณครับ